ไม่นึกว่าสำนักข่าวส่วนกลางจะสนใจกันขนาดนี้ เชื่อว่ารอบ
จ้า ประมาณ 15 นาที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ตามเวลาอยู่แล้วมาแค่ไหนแค่นั้น
จำคุก4 ปี 2 เดือน
ไม่มีช่องอื่นไหนมาแล้วมั้ง มีแค่นี้ไหมมาร้องเรียนเกี่ยวกับกรณีของ คุณหมอคนหนึ่งเคยเป็นข่าวในอดีตมาสัก20 กว่าปีที่แล้วที่ดูดไขมันคนไข้เสียชีวิตทีนี้เขาก็มาทำคลินิกศัลยกรรม มันก็ปกตินะ แต่มันก็มีหลายอย่างที่ผู้บริโภคคนไข้สงสัยว่าอ้าว มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมัน ทำไมยังกลับมาทำได้หรือมันเป็นปัญหาอะไรยังไงบ้าง ตัวผู้เสียหายคนแรกที่เขาเปิดมา ที่ใส่แว่นดำอยู่เนี่ยนะครับ จริงๆถ้าเปิดที่จมูกก็จะเห็นชัดนะอันนี้แว่นเปิดจมูกให้พี่นักข่าวดูหน่อยจะเปิดได้ไหมหรือยังไงอ่ะแต่ต้องเลื่อนมันนิดนึงไม่งั้นไม่เห็นนะ ยังไงนะคะของเราเนี่ยอันนี้เราเป็นคนทำ TikTok ลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อธิบายพี่หน่อยที่ว่ายังไงครับเนี่ย คือยังไงครับที่เราทำ TikTok ลง คือยังไงเนี่ย
ใช่ค่ะ คือหนูอยากจะรู้ว่า หมออย่างเงี้ยทำไม คือเขาเคยติดคุกมาแล้วค่ะทำไมยังมาทำกับคนได้
อ่ะเดี๋ยวเอาตอนเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้ที่หนูที่เขาพูดกับ หมอพูดกับหนูเนี่ยคือเขาบอก
ใช่ว่าทำเสร็จแล้วสวยเลย
อืม
คือแต่หนูรู้ว่ามันพังตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
แล้วเขาก็เรียก หนูทำ27ใช่ไหมคะ28หนูก็ทักกลับไปหาเขาอีก เขาก็บอกว่าคุณรีบกลับมาแก้ครับ เพราะว่าผังผืดมันยังไม่เกาะตัว คือถ้าหนูกลับไปรอบ 3 จะเป็นยังไงอะ
กรีดใหม่
เราตัดสินใจจะไม่ทำกับเขาแล้วแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ปัดความรับผิดชอบค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจลง TikTok แล้วเมื่อกี้รูปอันนี้เป็นอะไรยังไงคะ
ใช่
อืมอ่ะอธิบายเลยค่ะ
เรามาสืบยังไงได้ถึงรู้ว่าหมอคนนี้คือคนที่ทำคนไข้ตายคาเตียงมาแล้ว
ก็ search ใน Google ก็เจอเลย
อืม
ได้ไหม
อธิบายค่ะอธิบายเลยพี่ไม่รู้เรื่อง
คือ วันนั้นนะคะที่หนูแก้ตาคือเขาบอกว่าจะใช้ไขมันที่จักแร้มาเติมไขมันเติมที่ตานะ หนูก็ ด้วยความไม่รู้อะค่ะ ก็บอกว่าค่ะได้ค่ะ คือหนูอยากจะรู้ว่าทางการแพทย์เขาใช้กันไหม
ไขมันจักแร้เอามาใส่ที่
ใช่ ที่ตาค่ะ คือตอนนี้แขนหนูมันก็ยกได้แค่นี้อะค่ะ
อ่ะนายกซิ
แผลอยู่ตรงไหน
โอ้นี่ไงนะคะ
อืม
หันนู่นนิดนึง หันตัวนิดนึงหันตัวนิดนึง
ถกเสื้อลง
ถกเสื้อนิดนึงถกเสื้อนิดนึง
ถ้ายกสูงเลยมันเจ็บไหมคะหรือมันเป็นอะไร
ตึงค่ะ
อ๋อตึง
ตึง
เดี๋ยวนะขอ
เพราะว่ามันเหมือนมันเย็บเนื้อเข้าด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เหมือนเขาอยากเย็บอะไรเขาก็เย็บค่ะ
โอ้
ตาของหนูตอนนั้นค่ะ ตอนที่ยังเย็บแผล
อันไหนจ๊ะ
มีไหมมีคลิปไหมมีรูปไหมเปิดรูป
มีไหม
เหมือนเย็บกระสอบเลย
อืม
อืม
หันคาไว้หักคาไว้สักประมาณ10 กว่าวิแต่อย่าให้ดับนะ
อ่ะเลื่อนฝั่งนี้นิดนึง อ่ะโอเค
หรือทำราคา
ใช่ค่ะ เขาเสนอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ถือไว้นานๆก่อน
ลด 30% ค่ะ
คือทั้งกรอหน้ากับตาเหรอคะ
คือถ้าทั้งกอหน้าค่ะ เขาไม่ได้ลด คิดราคาเต็ม
ตา
แต่ว่าตาสองชั้นนะคะลด 30% ตอนนี้เหรอคะ
อืม
ไปไหนหนูก็แบบต้องใส่แมสตลอด ปกติหนูจะเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่แมส คือจะเป็นคนมีความมั่นใจตลอดค่ะ
เราทำอาชีพอะไรคะที่มันจะต้อง
น้องหนูๆที่อยากทำ
น่าจะหลักล้านนะคะ ถ้าประเมินแล้ว
แต่แป๊บหนึ่งพี่ขอเสียงเข้าไปหน่อยคือ
กินหน้าหนูเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้ำเปล่า
อ๋อ
เบตาดีนไหม มีเบตาดีน
มีตอนแรก แค่นั้นค่ะ
ไม่เป็นเบตาดีน
โอ้นี่ยังดีนะห้าพอมีปัญหา2 ล้านเอาไม่อยู่นะ แล้วลองนึกว่าถ้าเราไม่มีสตังค์ไปทำเลยมันจะอยู่กับเราไปอย่างนี้
ตอนนี้ฝากความกรุณาไปถึงคุณปิ่นเจ้าของเลยลักด้วยนะคะ อันนี้ขอกลางสื่อดีกว่ารณรงค์เห็นว่าโคกันใช่ไหมคะ
ฮะ
ทนายเจมส์พี่เจมส์
ว่า ใช่บอกว่าจะให้พี่ทนายเจมส์กับพี่ทนายรณรงค์ช่วยเหลือฟ้องคดีฟรีด้วยต้องขอบคุณพี่รณรงค์กับพี่เจมส์ด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวไปสคบไปสคบไปกองปราบให้ดำเนินคดีตามขั้นตอนมันคดีพวกนี้ศาลมันต้องเร่ง
ใช่
เรามีกระบวนการอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาหรอก
นะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ หนูอยู่ไหนอะลูก หนูอยู่ไหนอะ
ค้างยาวเลยนะครับ
อ๋อหนูเข้ามาได้เลยทนายเขารออยู่หนูอยู่
สักครู่นะครับ
โอเค เขานั่งแถลงค่ะ
1 ปีเศษอะค่ะ16 ครั้งคลินิกเดียว
ใช่ เรายังฟังแล้วยังอึ้งเลย
16 ครั้งอะ
ส่วน
ก็ดึงมาล้างยัด
ใช่
ใช่ค่ะ
เข้าไปใหม่
ใช่
แผลมันยังไม่ทันได้แห้งเลย
ใช่อันนี้ใส่มาเลยเพราะว่าพี่ทนายเขามีงานต่อ
เขาให้เอาออกเองเหรอคะ
ด่วนๆเลยลูก
เจ็บไหมอะ
5 นาทีถึงไหมเนี่ย
อืม
อืม
เจ็บไหมอะ
อ่า
โอเคโอเคนั่ง
ไปทำมาหน้าผากมาเออสวยตอนนั้นหนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็เลยสนใจที่จะเข้าไปที่คลินิกไปทำ เนี่ยวันที่17มกราปี65ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็ทำไปทำมาก็เหมือนประมาณว่าทรงมันไม่สวยซึ่งลงมติจากหมอเองและคนไข้เองค่ะ ก็เลยได้ทำการแก้ไขณตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา หลัง17เนี่ยค่ะ
อืม หมดค่ารักษาไปไอ้ค่าไปทำตอนแรกมันเป็นโปรอะไรยังไงบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นน่ะเขาอะก่อนที่จะผ่าเขาบอกว่าของหนูอะเป็นเคสรีวิวซึ่งเคสรีวิวอะมันเสียประมาณ30,000หรือเปล่าหนูไม่แน่ใจแต่หนูได้จ่ายให้กับเขาไปน่าประมาณ25,000นะค่าทำจมูก
25,000 อืม
เราไปรู้จักคลินิกนี้ได้ยังไงอะคะ
20,000
เออรุ่นน้องค่ะเขาไปทำมาแล้วก็เราเห็นว่ารีวิวสวยอะไรเงี้ยอ๋อเขาก็เลยเชิญชวนให้เราแก้
อืม
ที่นั่น
แล้วคือเราสามารถเลือกได้ไหมคะว่าอยากทำกับหมอคนไหนยังไงหรือว่าส่ง
มันมี
reference ให้หมอไปเรียบร้อยแล้ว
คือของหนูอ่ะมันมีหมอคนเดียว แล้วก็เขาก็ออกคือตอนแรกเราก็ส่งไปแหละแต่ปรากฏว่ามันไม่มี reference ที่มันจะต้องถูกใจอะไรเงี้ย ก็เลยเอาตามที่คุณหมอเลยพักหลัง
เขาแนะนำเราว่ายังไงบ้างคะ
ๆเขาแนะนำประมาณแบบว่าต้องมาแก้นะมันยังไม่โอเคแบบถอดลึกเข้าถอดลึกออกอยู่แบบเนี้ย
อืม
ภายในอาทิตย์หนึ่งถอดแก้ประมาณ3 ครั้งก็มีเหมือนกัน
หืม อาทิตย์หนึ่งนะ
จริงๆมันต้องรอเป็นเดือนก่อนไม่ใช่เหรอคะถึงจะแก้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดแก้3 ครั้งในอาทิตย์หนึ่งนี่คือยังไงครับจมูกคนเนี่ย อธิบายหน่อยอันนี้อึ้งนี่
แบบว่าอาทิตย์หนึ่งแก้ประมาณ3 หนประมาณเนี้ย
ถอดออกมาแล้วยัดเข้าไปใหม่อย่างเงี้ยนะ
ใช่
แล้วทุกครั้งที่ถอดเราต้องเสียเงินด้วยไหมคะ
แต่ค่าถอดอะไม่เสียเงินค่ะเพราะว่ามันผิดพลาดอะไร
ตอนนั้นเราทักท้วงหมอไปยังไงบ้างเพราะว่ามันไม่มีเคสไหนเขาทำกันที่แบบ ถอดปุ๊บแก้เลยถอดแก้เลยอะไรเงี้ย
ตอนนั้นหนูความที่ว่าคิดว่ามันจะต้องออกมาดีหนูก็เชื่อคุณหมอหมดนะ
เขาพูดอะไรยังไงทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเชื่อเขา
เขาพูดเหมือนแบบว่าต้องแก้นะเพราะว่ามันยังไม่โอเคตรงนั้นตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
เราหลังจากทำไปครั้งแรกเลยค่ะเราเริ่มเห็นความผิดปกติตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ว่าเราต้องเข้าไปพบหมออะ
ก็หลังจาก7 วันอย่างเงี้ยมันก็เริ่มถอดเฝือกอะไรได้แล้วแล้วก็ประมาณว่า ทรงความจริงอะปกติหนูจะไปถอดเฝือกที่คลินิกทุกอย่างจะขึ้นอยู่ที่เขาหมดเลย แต่คราวเนี้ยถอดมาปุ๊บมันก็ยังไม่โอเคทั้งคุณหมอ มันก็เลยต้องเกิดการแก้ไขซ้ำๆอย่างนั้นมาเรื่อยๆตลอดอืม
แก้ไขซ้ำๆมาเรื่อย
เพราะว่ามันยังไม่โอเคสักรอบก็เลยต้องทำการแก้
อืม ทั้งหมดทั้งมวลเรา
ๆรวม
ทั้งหมดกี่ครั้งคะที่
แก้ทั้งหมดกี่ครั้ง
น่าจะประมาณ16ครั้งขึ้นนะ
ในกี่ปีคะ
ปีหนึ่ง
16ครั้งเลยเหรอ
ในหนึ่ง
ใช่ใน1 ปี
จากจมูกปกติเราเนี่ยนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูก็เคยเสริมมาแล้วแล้วหนูก็ได้ไปเอาซิลิโคนออก แล้วคราวนี้คุณหมอเขาเห็นว่าหนูต้องมีการทำนะเขาก็เลยแบบแนะนำให้หนูทำอะไรเงี้ยหนูก็เลยตัดสินใจทำกับเขา
อืม
16 ครั้งนี้มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมคะ
ส่วนใหญ่อะเสียแค่ค่าทำค่ะส่วนค่าไปแก้หมอไม่ได้คิดกับหนู
เท่าไหร่คะ
หมายถึงค่าจมูกเหรอคะประมาณ
ที่ทุกครั้งที่เราต้องเสียค่าทำต้องไปแก้เนี่ยเท่าไหร่
ที่ต้องไปแก้อะ
อันนี้เสียแค่ค่าทำอย่างเดียว25,000
อ๋อเฉพาะ
แก้ฟรี 16
ตอนแรกเรา
ใช่ค่ะ
16 ครั้งนี้ฟรี
ก็แก้ฟรี
ใช่ค่ะ
ตอนที่
หมอคนเดียว
กว่าจะมาถึง16ครั้งอะค่ะเราได้ทักท้วงหมอไปบ้างไหมว่าแบบทำไมมันยังไม่เสร็จสักทีมันไม่ควรจะแก้เยอะขนาดนี้
หนูก็เคยพูดกับเขานะเขาบอกเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งหนูก็จะเชื่อตลอดว่ามันต้องผ่านมาต้องดีอะไรอย่างงี้
เขาให้เหตุผลไหมคะว่าทำไมมันถึงไม่ดีสักทีมันเกิดจากอะไร
อืม
เขาบอกว่าเคสหนูอะเป็นเคสที่แก้ยาก
เพราะอะไรคะทำไมถึงแก้ยาก
แบบ หนูไม่แน่ใจว่าพื้นฐานจมูกมันไม่ได้สวยมาแต่แรกอะ เขาก็เลยทำการแก้ไขมาโดยตลอด
แล้ว อืม
จนมาเป็นในสภาพแบบที่เห็น
ช่วงระหว่างนั้นเราเคยไปปรึกษาหมอท่านอื่นไหมคะ
ไม่มีท่านไหนเขารับหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นเคสที่หนัก
อืม
แล้วตอนนี้ เป็นยังไงบ้างคะหมอได้พูดอะไรบ้างไหม
ก็หนูก็ถามเขาว่าหนูก็จะยุติการรักษานะเพราะว่ามันก็เยอะมากๆพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ประมาณแบบ ทำไปแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นหนูต้องเสียทั้งการทั้งงานไหนจะเจ็บตัวอีกแล้วไหนจะเสียค่ารถเดินทางไปอีก เพราะว่าหนูก็เคยโดนที่ทำงานเก่าเขาไล่ออกตรงที่หนูลาเยอะมาแล้วไงครั้งหนึ่ง
มันเป็นผลเสียกับเรายังไงบ้างคะพี่
ผลเสียในที่นี้คือหนูแค่อยากจะใช้ชีวิตในปัจจุบันให้แบบ เปิดแบบสังคมเห็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องการที่จะอยู่กับแมสไปตลอดชีวิตนะ
อืมทุกวันนี้ไปไหนมาไหนต้องใส่แมสตลอดเลย
ใช่ค่ะ
อยู่กับแม่ยังไงอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้ว คือหนูก็ไม่กล้าไปเปิดให้ใครเห็นน่ะทั้งลูกค้าเองแล้วก็ทุกคนที่อยู่รอบข้างหนูอย่างเงี้ยมันไม่มีความมั่นใจอะไรเลย
ที่บอกหมอว่าจะยุติการรักษาแล้วหมอว่ายังไงบ้างแล้วเราได้มีการเรียกร้องค่าเสียหายอะไรจากหมอบ้าง
หนูก็อยากให้เขาช่วยออกในระดับหนึ่งนะสาเหตุที่มันผิดพลาดตรงเนี้ยแบบมันไม่สวยหมอเขาก็ปัดความรับผิดชอบอะค่ะ
อืม
บอกว่าให้ประมาณว่าเสียค่ายาทุกอย่างอะไรไปแล้วก็น่าจะเกินค่าจมูกที่ทำ อะไรประมาณเนี้ย อืม
โห อันนี้ไปรักษาครั้งที่16เมื่อเดือนไหน
เออสิงหา
ปี
ปี66ค่ะ
ก็คือสิงหาไปรักษาครั้งสุดท้าย
ใช่ค่ะหนู
แล้วก็หยุดเลย
เพราะว่าก่อนที่จะไปรักษาเนี่ยคือเขาได้ทำการน่ะใส่เนื้อยืดเทียมในจมูกหนูนะเพราะคิดว่าเชื้อมันน่าจะหายแล้วแต่ปรากฏว่าเชื้อยังมีอยู่
แล้วมันทำให้
แล้วคราวเนี้ยเขาก็ได้ส่งตัวยามาให้หนูทางไลน์ให้หนูซื้อยาตัวเนี้ยมาฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อนะซึ่งหนูก็ไปหาซื้อ ตามร้าน แบบตามเพจ ในที่อื่นเงี้ยมันเขาก็มีตัวยาที่หมอบอกอยู่หนูก็ซื้อมาประมาณ7 ขวดฉีดวันละขวด
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันซื้อยาฉีดเองได้เหรอ
ฉีดเองเหรอ
วันนี้หมอเขาให้หนู ไปซื้อยามาฉีดเอง
เดี๋ยวนะ หมอเขาแนะนำ
ใช่ค่ะ
แล้วมันฉีดเองได้ด้วยเหรอยา
หนูก็เลยต้องไปจ้างให้คลินิกเขาฉีดเข้าเส้นเลือด
อ๋อซื้อยาแล้วให้หมอฉีดเข้าไปให้โอเคปลอดก็ปลอดภัยอยู่อ่ะ
ใช่
คือยาอะไรคะ
ยาอะไร
เออหนูไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อยาแต่มันเป็นยาแก้อักเสบ
อ๋อ
อืมยาแก้อักเสบ เดี๋ยวนะ16ครั้งนี่ทุกครั้งหมอผ่าตลอดเลยปะ
เป็นของเขาหมดเลยค่ะทั้ง16ครั้ง
ทุกครั้งที่ไปซ่อมเนี่ยไปแก้คือต้องผ่าจมูก ยัดเข้ายัดออกเลยนะ
ใช่ค่ะ ตรวจเชื้อก็เยอะแล้วก็ผ่าอีก เพราะว่าเชื้อมันยังมีอยู่หนูก็ยังผ่าเสริมไม่ได้หลังๆอ่ะ
แสดงว่ามีหนองด้วย
อันนี้มีหนองด้วยหนูไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนที่ผ่าเขาปิดไม่ให้หนูเห็นอะไรเลย
อืม
เขาวางยาชาหรือว่าเป็น
ยาชาค่ะ
เราเคยรู้โปรไฟล์หมอมาก่อนไหม
ตอนแรกหนูว่าไม่ได้เก่งเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เพราะว่าอยากจะแก้และอยากจะแบบมีชีวิตในประจำวันให้มันดีที่สุดแค่นั้นเอง
อืม
แล้วพอมารู้
แล้วเวลาหมอเขาแนะนำมาว่าเออจมูกหนูมีโอกาสที่รักษาได้หนูก็ดีใจในระดับหนึ่งตอนนั้น
อืม
อืม
ท่าทางเวลาหมอเขาแนะนำเราหรืออะไรเงี้ยค่ะมันดูเป็นคนที่มีภูมิฐานไหมหรือว่าเป็นคนลักษณะแบบไหนยังไง
ก็เป็นเขา ก็พูดในทำนองหมอทั่วไปเนี่ยแหละค่ะไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรไปมากกว่านี้
อืม
ตอนนั้นเราเคยคุยกับ ผู้ป่วยคนอื่นๆไหมคะที่ไปทำที่คลินิกเดียวกับเราเคยมีการพูดคุยไหม
ปกติไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เพราะว่า เขาก็ถามนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ให้รายละเอียดไปตามที่เห็น ว่าผ่ามาหลายครั้งอะไรประมาณนี้แค่นั้น
ทุกครั้งที่ไปคลินิกคนเยอะไหมคะ
ก็มีประมาณไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ คนสองคน
ทุกครั้งที่ไปมีเคสอื่นที่มาผ่าหลายครั้งเหมือนเรา
มี อันนี้หนูไม่แน่ใจนะว่ามีเคสมาผ่าไหมส่วนใหญ่แต่จะมีเคสขึ้นผ่าเยอะอยู่แต่ว่าผ่าไหมล่ะน้องแก้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจ
อืม
เรามารู้ตอนไหนอะคะว่าเขาเป็นหมอที่เคยทำคนตายมา
ก็หลังจากที่เสริมจมูกแก้กับแกเนี่ยแหละค่ะพักหลัง
แก้ไปครั้งที่เท่าไหร่ถึงได้เริ่มรู้
<chuckles> ประมาณ 5-6 ครั้งเนี่ยค่ะแฟนหนูก็เลยให้ไปเช็คประวัติ ก็มีประวัติอย่างที่บอก
พอเช็คแล้วเป็นไงตกใจไหม
ตกใจมากแต่หนูก็ถอนตัวไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นมันก็อยู่ในช่วงจังหวะผ่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มันคิดอะไรอยู่ตอนนั้นพอรู้อ่ะมันคิดอะไรอยู่
คือ
หนูก็คิดประมาณว่า มันน่าจะดีขึ้นแหละมั้งเพราะว่ามันเขาคงไม่มาเปิดสถานกิจการอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ยังคิดจะมีความหวังที่จะกลับมาอย่างนั้น
คือเรารู้ประวัติหมอตอนแก้ประมาณครั้งที่5ครั้งที่6แต่เราก็ปล่อยไปจนถึงครั้งที่16
ใช่ค่ะ
ช่วงระยะเวลานั้นเรามีกังวลกลัวว่ามันจะเป็นแบบขอโทษนะคะเหมือนแบบคนอื่นๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง
ที่หมอเขาทำไม่ดีกับลูกค้าคนอื่นๆนะคะเรากลัว
หนูก็กลัวเพราะว่าผ่าเนื่องจากหลายครั้งเกินและสภาพจมูกมันก็แย่ลงมันไม่ได้ดีขึ้นอะหนูก็เริ่มจะจิตตกไปแล้วอะ
อืม
คือตอนนี้หมอปัดความรับผิดชอบไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาอ้างว่ายังไงบ้างคะ
เขาอ้างว่าที่ผมมาแก้ให้คุณน่ะมันก็เกินค่าจมูกที่คุณมาทำกับผมแล้วอะไรประมาณเนี้ย
แล้ววันนี้ที่มาที่นี่อยากจะให้ทาง ทนายช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ทนายช่วยยังไงบ้าง
หนูก็อยากจะให้ช่วยเรื่องแบบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวหนูอะ
อยากให้คุณหมอรับผิดชอบอะว่าง่ายๆ
ว่าจะชดใช้อะไรบ้างแต่หนูไม่ต้องการที่จะให้เขามาแก้จมูกหนูนะแบบรับผิดชอบเป็นเงินแบบให้หนูแบบไปหาที่แก้ที่อื่นที่แบบว่ามัน เป็นแพทย์เฉพาะทางกับหนูให้หนูแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นที่ไม่ต้องมาอยู่ในสภาพจมูกแบบนี้อะค่ะ
เอามือชี้ไว้ให้หน่อยสิมันคือรอยอะไรคะ ตรงข้างบนเนี่ย
เลื่อนไรผมค่ะ คือเขากรีดแผลตรงนี้กรีดยาว แล้วก็ถลกหนังหัวลงมา
อืม
แล้วก็ตัด คือหนูสงสัยว่าแบบเนี้ยมันทำยาชาได้ด้วยเหรอ
อืม
คือของหนูอะค่ะ ทั้งโครงหน้าก็คือ โหนกแก้มอะค่ะ มีกรีดแผลในปาก แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ ง้างออกแล้วก็กอค่ะ
กับยาชาเหรอคะ
ใช่ค่ะ ยาชา แต่ทุกวันนี้ก็คือพอกอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ตุหนูปูด เวลานอนตะแคงอย่างเงี้ยค่ะ เจ็บ
เห็นไหมอ่ะด้านข้างนิดนึง มันนูนขึ้นมาแล้วมันจะเป็นรอยอยู่เห็นไหมมันอาจจะต้องดูนิดนึง อันเนี้ยคือตอนที่เราตัดสินใจทำอ่ะเขาแนะนำเราว่ายังไงเราถึงจะได้ไป นี่คือสองฝั่งหลับตาไว้หลับตาไว้จะได้เห็นภาพนะ อันนี้คือไปทำไปกรีดอะไรคะ ตรงเปลือกตาเนี่ยไปกรีดอะไรมา
ทำตาสองชั้นค่ะ ตอนแรกชั้นตาหนูมันสูง หนูก็เลยบอกว่า หมอคะลดชั้นตาให้หนูหน่อยได้ไหม ค่ะ คือตอนเนี้ยฝั่งเนี้ยค่ะ จะสูง ฝั่งเนี้ยจะต่ำ คือแผลไม่สวยเลย
อืมคือมันไม่เหมือนในรูปรีวิว
ค่ะ ใช่
อืม
ตานี่ภายในระยะเวลาเดือนพฤษภาไหมคะ
ตุลาที่ผ่านมาค่ะ
อืม
ของหนูทำรอบแรก25ตุลาแล้วก็รอบ2 27ตุลา คือเขาเรียกกลับไปแก้ค่ะ
2 วัน
ใช่
อืม แต่ตอนที่เราทำโหนกแก้มเนี่ยคือตอนพฤษภา
ใช่ค่ะ
ทำแล้วมันบวมขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันแปลกทำไมเราถึงตัดสินใจทำตากับเขาอีกอะคะ
คือรอบ2อะค่ะที่หนูจะไปทำตาคือเขาบอกว่าเดี๋ยวกอให้เพิ่มคือเขาจะทำให้เพิ่มอะค่ะ
โดยที่ไม่เสียเงิน
คือ ใช่ค่ะ คือรอบแรกหนูเสียไป103,000บาท โครงหน้าค่ะแต่ก็ได้หน้าเดิม
อา
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ได้แผลกลับมา
อืม
แล้วมีแก้ให้ไหมคะแก้ไปหรือยังคะโครงหน้าเนี่ย
ก็วันที่25ได้ทำแค่ตาค่ะเขาให้ข้ออ้างว่า วันนี้ไม่มีเวลานะได้แค่ ตา
อืม
หนูก็ค่ะ หนูก็โอเคแล้วคราวนี้พอหนูกลับไปถึงบ้านตาหนูฝั่งนี้มันสูงฝั่งนี้แบบตามันปิดอย่างเงี้ยค่ะ
อา
วันนั้น แล้วคราวนี้หนูก็เลยบอกว่าหมอคะฝั่งนี้ตามันปิดนะคะเหมือนตากล้ามเนื้อตามันอ่อนแรงหมอก็เลยบอกว่า
อืม
กลับมาแก้เลยครับ
อืม
หนูก็กลับไปแก้ คือวันที่
คำว่ากลับไปแก้คือกลับไปกรีดใหม่
ใช่ค่ะ
ก็กรีดแผลอีกแผลหนึ่งทั้งๆที่อีกแผลหนึ่งมันยังไม่หายอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้
ใช่ค่ะ
อืม
คุณแก้กี่รอบตาคุณเนี่ย
ก็มีวันที่25แล้วก็27
อืม
2รอบ
ผ่าสองรอบ
ใช่ค่ะ
อืม หลังจากนั้นมันไม่ได้สวยตามรูปแล้วอย่างเงี้ยเราบอกหมอยังไงบ้าง
หนูก็บอกหมอว่าหมอจะรับผิดชอบหนูยังไงบ้างคะคือหนูไม่อยากแก้กับหมอแล้ว
อืม
คือหนูอยากไปทำที่อื่นหมอก็บอกว่า มันไม่ใช่ว่าจะสวย1-2วันเลยนะคะ
อืม
ตัวที่พันๆเนี่ยพันๆนี่คือพันอะไรพันทั้งหน้า
อันเนี้ยคือเรา วันนั้นน่ะคิดอะไรอยู่
ใช่ว่าทำเสร็จแล้วสวยเลย
อืม
คือแต่หนูรู้ว่ามันพังตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
แล้วเขาก็เรียก หนูทำ27ใช่ไหมคะ28หนูก็ทักกลับไปหาเขาอีกเขาก็บอกว่าคุณรีบกลับมาแก้ครับเพราะว่าผังผืดมันยังไม่เกาะตัว คือถ้าหนูกลับไปรอบ3จะเป็นยังไงอะ
กรีดใหม่
อื
อืม
มเราตัดสินใจจะไม่ทำกับเขาแล้วแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ปัดความรับผิดชอบค่ะ
อืม เราก็เลยตัดสินใจลง TikTok แล้วมันเป็นรูปอันนี้เป็นอะไรยังไงคะ
ใช่
อืม
อ่ะอธิบายเลยค่ะ
แล้วมาสืบยังไงได้ถึงรู้ว่าหมอคนนี้คือคนที่ทำคนไข้ตายคาเตียงมาแล้ว
ก็ search ใน Google ก็เจอเลย
อืม อืม
search หลัง
เดี๋ยวยกนี้อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยว่ามันเราไปอะไรยังไง
อันนี้คือของโครงหน้ารอบที่แล้วค่ะ
โครงหน้ารอบแรก
ใช่มันจะมีสายเดินเลือดตรงนี้ค่ะ2ฝั่ง
อืม
แล้วก็ตรงนี้
สายเดินเลือด
ใช่ แล้วเขาก็แนะนำบอกว่า7วันคุณสามารถถอดออกได้เลยนะ
ถอดเองเหรอคะ
มีคลิปอยู่ค่ะใช่
อืม
มีคลิปด้วย
ใช่ค่ะหนูถ่ายไว้ ถอดเองอยู่ที่บ้าน
อืม
อ๋อ
อือฮึ แล้วยังไงต่อ
อ่ะเล่าต่อเลยค่ะ
ก็คือหน้าหนูมันพังอะค่ะถ้าหนู
ชูไว้ชูไว้หันชูไ
ถ้าหนู CT สแกนก็คือหน้าหนูข้างในมันเป็นหลุมอะค่ะ คือกระดูกคนปกติค่ะ มันจะเรียบใช่ไหม แต่อันเนี้ยข้างในน่าจะพังแล้วค่ะใช่
เป็นหลุมอะไรอย่างเงี้ย อืม
คือถ้าจับไปก็คือรู้เป็นหลุม
อืม
เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ปูด
อันนี้มันส่งผลกระทบกับเรายังไงบ้างเราเสียหายอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จากหน้าคนปกติอะพี่ ตอนนี้ก็ไม่ปกติ
อืม
ตอนนี้ตาก็ไม่ปกติ
อือฮึ
ก็เป็นแผลเป็นตลอดชีวิตอะค่ะ ตอนนี้
เรื่องการทำงานการใช้ชีวิตยังไงบ้างพี่ส่งผลกระทบยังไงบ้าง
เราทานเคี้ยวข้าวอะไรได้ปกติแต่นอนตะแคงไม่ได้
อ้าปากกว้างไม่ได้ค่ะ
อืม
ถ้าอ้าปากกว้างมันจะดัง
ตึง
ใช่ค่ะ
อยากให้หมอที่คนนี้รับผิดชอบยังไงบ้าง
รับผิดชอบเป็นค่าเยียวยาให้หนูไปรักษาที่อื่นค่ะ
อยากฝากบอกอะไรถึงหมอที่เป็นหมอเถื่อนคนนี้ไหม
ก็ให้ปิดคลินิกไปซะ
เดี๋ยวนะคะ103,000นี่เฉพาะกอหน้าใช่ไหมตานี่เสียไปเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 21,000ค่ะ
อืม
อันนี้เดี๋ยวต้องอันนี้อยากไปแจ้งความหรือว่าไปลงทะเบียนลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยหมดแล้ว
ยังค่ะ
ทนายคะยังไงกับ
เคสหลายๆเคสพอเราเจอหนึ่งเราจะเจอสองสามสี่ก็ต้องให้ทางกองปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยจะต้องเอาไปให้กองปราบทำเพราะว่ากองปราบจะมีความเชี่ยวชาญมากกว่าโรงพักพื้นที่
อืม
แล้วก็ไวกว่า แล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้โรงพยาบาลเขาตรวจด้วยเพราะว่าจะได้เอาผลมาประกอบใช้ในคดีความเห็นมีโรงพยาบาลเขาเสนอมาจะตรวจให้อยู่เนาะโรงพยาบาลอะไร
อืม
ของเลอลักษณ์ไหมใช่ไหมของเคสนี้ไหมของเลอลักษณ์เลอลักษณ์เขาจะตรวจให้ไม่คิดค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ แต่เมื่อวานนี้หนูไปตรวจมาแล้วค่ะ
เดี๋ยว
มีปัญหา
เดี๋ยว
เนาะ
ใช่ค่ะ
เขามีเขาว่าไงหมอเขาว่าไง
หมอก็บอกว่าพังเลย
อธิบายหน่อยสิคะ
แล้วมีโอกาสแก้กลับให้มันเหมือนเดิมไหมคะ
น้อยค่ะ คือหมอเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุด
อืม
อืม
ก็ต้องเอาเรื่องนี้เข้ากองปราบ
ใช่ครับเพราะว่าก็ต้องดำเนินคดีในข้อหากระทำการประมาทเป็นผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
อืม
ถึงจะเป็นหมอจริงหมอเถื่อนหรือยังไงก็ตามถ้าเป็นหมอเถื่อนจะเป็นข้อหาเจตนาทำร้ายร่างกายถ้าเป็นหมอจริงจะเป็นเรื่องของประมาท อันนี้คือความแตกต่าง แล้วก็ในกระบวนการ รักษาเนี่ยก็ต้องให้ทางสบสกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเข้าไปตรวจสอบคลินิกดังกล่าวด้วยว่าได้มาตรฐานไหม แต่ผมก็ยังหวังพึ่งกองปราบผู้บริโภคนะเพราะว่าในอดีตที่เราเคยทำมาเคยออกหมายจับหมอได้อยู่ในคดีศัลยกรรมแบบนี้ถ้าคุณหมอทำแล้วมันผิดซ้ำๆซ้ำๆในหลายเคส ถ้าอันนี้ไม่รู้ว่าจะมีหลุดมาแค่นี้หรือเปล่านะ
อืม พอเราลงคลิปนี้ไปทั้งสองท่านนะคะมีผู้เสียหายทักมา
ล้าน นะคะ
อืมเสียหลักหมื่น
ใช่
แล้วเรามีหลักล้านไปแก้ไหมตอนนี้
หนูไม่มีหรอกเพราะรายได้หนูไม่ได้สูงขนาดนั้น
ของเราล่ะ
ของหนูเหรอ เท่าที่แบบหนูทักไปถามหลายๆคลินิกก็คือแค่ตาของหนูก็ราคา180,000 up ขึ้นแล้วค่ะ
ข้างเดียวหรือสองข้าง
สองข้างค่ะ
แล้วอย่างอื่นรวมหมดเลยอ่ะ
แต่ถ้าโครงหน้าหนูว่าน่าจะเป็นล้านค่ะ
ค่าทำเท่าไหร่คะ
แสน แต่ค่ารักษาหลักล้าน
ค่า ค่ารักษาหลักล้าน
ทนายคะมีความคิดเห็นยังไงกับกรณีนี้ที่หมอเคยติดอีกนะคะ
คือมันก็ต้องดูว่ากระบวนการของแพทยสภาเนี่ยเขาแค่พักใช้ก็ไม่ได้เพิกถอนทีนี้พอกระบวนการออกมาแบบนี้แล้วประชาชนถามมันก็คงเป็นหน้าที่ของทางคุณหมอด้วยกันที่ต้องออกมาอธิบายและให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่าทำไมพอเกิดเหตุการณ์รักษาคนเสียชีวิตศาลฎีกาตัดสินจำคุกแล้วถึงได้มารักษาได้แต่ผมไม่ได้ติดใจว่าเขารักษาได้ไม่ได้นะแต่ประเด็นก็คือมันเป็นไปตามมาตรฐานไหมเท่านั้นเอง
ต่อค่ะแล้วก็เป็นคนที่รับเรื่อง2เคสนี้ตั้งแต่แรกอะค่ะ ทีนี้เคสน้องอะค่ะจากที่เราส่งไปหาคุณหมอหลายๆท่านนะคะประเมินคือการทำตาค่ะตาเป็นส่วนเขาเรียกว่าเป็นส่วนที่บอบบางที่สุดทีนี้การรักษาต้องใช้แพทย์เฉพาะทางหรือแพทย์ที่ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ไม่ควร ทำ2ครั้งในติดต่อกันทีนี้เคสนี้หลังจากทำคุณหมอบอกว่าที่เขาทำอย่างนี้คือการ หดรั้งของ ชั้นตาทีนี้ทำให้น้องมีชั้นตาที่มีปัญหาลืมตาไม่สุดตอนนี้คือมีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงร่วมด้วยทีนี้การผ่าตัดเมื่อวานหลังจากที่คุยกับคุณหมอนะคะคุณหมอบอกว่าจะผ่าตัด อาทิตย์นี้ครั้งแรก แต่ทำให้แค่ดีขึ้นเพื่อไม่ให้เขามีปัญหาในการใช้ชีวิต6เดือนนี้แล้วก็ครั้งที่2จะผ่าตัดอีก6เดือนเพื่อทำให้มันสวยงามขึ้นแต่ว่าไม่ได้แบบกลับมา 100% แต่การใช้ชีวิตของเขาจะไม่มีปัญหาทีนี้เคสของน้องเป็นที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าเคยทำเกี่ยวกับยกคิ้วให้น้องด้วยแล้วก็ทำย่อหน้าผากแต่จากที่เมื่อวานไปประเมินนะคะคุณหมอว่าเป็นการผ่าตัดที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ยกคิ้วคิ้วน้องอะค่ะทั้งสองข้างอะค่ะยังตกมาเหมือนเดิมแล้วก็มีแผลโดยใช้เหตุแล้วก็การกรอที่เขาบอกว่าเขากรอหน้าการกรอตอนนี้กระดูกของน้องมีการปูดขึ้น นะคะแล้วก็คุณหมอว่าโครงหน้าเขามีการมีปัญหาทั้งสองข้างตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเอ็กซเรย์แล้วก็คุณหมอของเลอลักษณ์อะค่ะเขาบอกว่าการทำเคสนี้ค่อนข้างยากและใช้เวลาแล้วก็รักษาเป็นปีๆถ้าน้อง ต้องออกค่าใช้จ่ายเองก็หลักประมาณเกือบ2 ล้านนะคะเคสนี้ใช่ค่ะ
โห 2 ล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่เลอลักษณ์เขายินดีช่วยฟรีค่ะ แล้วก็คุณปิ่นกับคุณปิ่นบอกว่า ให้คุณหมอศัลย์พลาสติกเพราะว่าเขามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะในการดูแลเคสนี้ส่วนเคสนี้ มีการส่งเรื่องไปแล้วแล้วก็มีการเพาะเชื้อนะคะว่าเกิดจากอะไรทุกครั้งที่น้องมีปัญหาน้องก็จะส่งเพาะเชื้อหลังจากเพาะเชื้อปรากฏว่ามีการติดเชื้อเรื้อรังแล้วก็การผ่าตัดช่วง2เดือนแรกเนี่ยคือ หมอบอกว่าเขาไม่ชอบทรงจมูกน้องจะไม่สวยทีเนี้ยก็มีการผ่าตัดเรื่อยๆบางอาทิตย์นะคะบางเดือน มีผ่าตัดมากกว่า 5 ครั้ง ก็เลยเป็นที่มาของพัง
ไอ้ ห้าครั้งนี่คนไหน
คนนี้เลยค่ะ
นี่
จมูกค่ะ ใช่
เดือนหนึ่งห้าครั้งนี่ผ่ายังไง
แบบถอดเข้าถอดออกอะ
ถอดเข้าถอดออกค่ะ จนติดเชื้อค่ะ
ถอดเข้าถอดออกแล้วก็เย็บ
ถอดมาล้างน้ำ
ใช่ค่ะ
ถอดเข้า
เกลือเนี่ยนะแล้วก็ยัดเข้าไปใหม่
ใช่ แล้วก็มีการใช้เนื้อเยื่อเทียมเป็นสันนะคะ แล้วก็อาจจะติดเชื้อจากการใช้เนื้อเยื่อเทียม การ sterile ของเขาอาจจะไม่สะอาดมากพอ ทีเนี้ยพอติดเชื้อคุณหมอไม่ได้ off case นะทันที คุณหมอก็ยังฝืนการทำเข้าออก แล้วมันก็เลยมีการผิดรูปขนาดนี้ค่ะ